สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกัน ก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับโค้ชเฮียบอลทีเด็ด ก่อนจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน มาดูฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียมีฟุตบอลในลีกยุโรปคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ สาม คู่นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ ในตอนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ทีมอันดับ สิบสอง คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรง มาถึงคู่ถัดไปนะครับ ก็เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมายอร์กาทีมอันดับ สิบสอง ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซีย ทีมอันดับ สิบสาม คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มาถึงคู่ปิดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่างโอซาซูน่าทีมอันดับ สิบ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับ เจ็ด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองครึ่ง เพื่อนๆท่านไหนครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ ก็ทำได้เลยนะครับผม ก็มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมนี้เป็นนัดตกค้าง เป็นนัดที่ สามสิบเจ็ด ของทั้งสองทีมครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรง เรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านแมนยูเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูก มาดูผลงานของแมนยูกันครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ลงเล่นไปแล้ว สามสิบหก นัด มีอยู่ หกสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านของแมนยูครับ สิบเจ็ด นัด ชนะมาได้ สิบสาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไปเพียง หนึ่ง นัด ยิงได้ สามสิบ ประตู เสีย แปด ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานของเชลซีทีมเยือนกันครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สิบสอง ลงเล่นไปแล้ว สามสิบหก นัด มีแค่ สี่สิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบแปด นัด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไป เก้า ยิงได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย ยี่สิบสี่ ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันครับ สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นแมนยูชนะได้ สาม นัด เสมอกัน หก นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อต้นฤดูกาล เชลซีเล่นในบ้าน และเสมอแมนยูไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแมนยูกันครับ สิบ นัดหลังสุด แมนยูก็ชนะได้ สี่ นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดของแมนยูก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูออกไปเยือนบอร์นมัธ เอฟ ซี และชนะมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานก่อนหน้านี้ครับ แมนยูเล่นในบ้านชนะวูฟมา สองศูนย์ ผลงานนัดก่อนหน้านี้แมนยูออกไปเยือนเวสต์แฮมและแพ้มาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ผลงานก่อนหน้านี้ก็ออกไปเยือนไบรตันครับ และแพ้มา หนึ่งศูนย์ เช่นกัน ผลงานก่อนหน้านี้ก็เล่นในบ้านครับและชนะแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์สรุปผลงาน ห้า นัดหลังของแมนยูครับก็ชนะมาได้ สาม นัด และแพ้ไปอีก สอง นัด แล้วทั้ง ห้า นัดหลังสุดก็กินแฮนดิแคปได้แค่ สอง นัดครับ แล้วก็อันเดอร์ไปทั้ง ห้า เกมรวดเลย มาดูฝั่งเชลซีครับ ผลการแข่งขัน สิบ นัดหลังสุด เชลซีก็ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปถึง เจ็ด นัด ผลงานนัดล่าสุดเชลซีลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีออกไปเยือนแมนซิตี้ครับ และแพ้มาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้านั้นเชลซีเล่นในบ้านเสมอฟอเรสต์ สองสอง นัดก่อนหน้านั้นเชลซีออกไปเยือนบอร์นมัธและชนะมาได้ สามประตูต่อหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นเชลซีออกไปเยือนอาร์เซนอลและแพ้มา สามประตูต่อหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นเชลซีเล่นในบ้านครับและแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ สรุปผลงาน ห้า นัดหลังสุดเชลซีก็ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด แล้ว ห้า นัดหลังสุดก็กินราคาแฮนดิแคปได้แค่ สอง นัดเช่นกันครับ ส่วนสูงต่ำก็เป็นโอเวอร์ สาม เกมครับ และอันเดอร์ไป สอง เกม มาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้แมนยูกินราคาที่ สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม มาดูเชลซีครับ ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้เชลซีก็กินราคานี้ไป สาม เกม และเสียราคานี้ไป สอง เกม สูงต่ำสามลูก แมนยูโอเวอร์ หนึ่ง เกม เจ้า สอง เกม และอันเดอร์ไป สอง เกม สูงต่ำเชลซี สาม ลูก เชลซีไม่มีโอเวอร์เลยครับ เจ้าไป หนึ่ง เกม และอันเดอร์ไป สี่ เกม มาดูความพร้อมตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซืออีริกเทนฮาก เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา ห้า รายครับ ผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังเจ็บอยู่ก็มีมาเซลสบีเซอร์กับลินซันโดมาติเนสครับ เป็น สองผู้เล่นตัวหลักที่ยังไม่หายเจ็บกลับมา สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูยังคงใช้เดวิดเดเคอาร์ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอ แบ็กขวาเป็น อารอนวานนิสซาก้า คู่เซนครับวันนี้ใช้ราฟาเอลวารานจับคู่กับลินเดเลิฟ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นคาเซมิโร่ลงเล่นร่วมกับคริสเตียนอีริกเซน สามประสานในแนวรุกวันนี้มีจาดอนซานโชอยู่ทางซ้ายครับ แล้วให้แอนโทนีอยู่ทางขวา มิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เปลี่ยนมาใช้มาคัสแรดฟอร์ด มาดูทีมเยือนเชลซีกันบ้างครับ ของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ด เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สาม เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมามากถึง แปด รายเลยครับ ผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังเจ็บอยู่ก็มีทั้งลิชเจมส์ เอ็นกาโลกองเต้ เมสันเมาส์ และก็เบนจามินชิกเวล สี่คนนี้เป็นผู้เล่นที่ยังไม่หายเจ็บกลับมาเล่นในเกมนี้ได้ครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับ ผู้รักษาประตูยังเป็นเคป้าอาริซาเบกา แนวรับสามคนมีเทโวซาโลบา ดิเอโกซิลวา อีกคนหนึ่งใช้เวสลีย์โฟฟาน่า วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเซซ่าอาปิกัวเอตา วิงแบ็กฝั่งซ้ายเกมนี้ใช้เจ้าหนูดาวรุ่งอย่างเลวี่ฮอล สองมิดฟิลด์ตรงกลางสนามครับเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่กับรูเบนลอสตัสชีก สามประสานในแนวรุกวันนี้ใช้แคนนอนคาราเกอร์ ลาฮิมเซอร์ลิง ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นคายฮาวเวิร์ด ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของเชลซีณเวลานี้ครับ แมนยูวันนี้นะครับต้องการอีกแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็รักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าไว้ได้ เพราะตอนนี้มีแต้มทิ้งอันดับห้าอย่างลิเวอร์พูลอยู่ถึงสามคะแนน และลงเตะน้อยกว่าอีกหนึ่งนัด ส่วนทีมเยือนเชลซีครับตอนนี้ก็อยู่อันดับสิบสอง ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ของเชลซี ก็เล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองครับ แล้วทำอันดับให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ ผลงานช่วงหลังของเชลซีก็มีผลงานดีขึ้นเล็กน้อยครับภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ด ส่วนฟอร์มของแมนยูครับก็กลับมาทำผลงานได้ดีในสองนัดหลังสุดที่ชนะมาสองนัดรวดเลย และผลงานสองนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านก็ชนะคู่แข่งมารวดทั้งสองนัดเช่นกัน แต่ผลงานในการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ของแมนยูทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับ สิบเจ็ด นัดชนะได้ถึง สิบสาม นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่ผลงานการเล่นที่เจอกันเอง head to head ห้า นัดหลังสุด ทั้งเหย้าทั้งเยือนของแมนยูที่เจอเชลซีครับ ก็ทำอะไรไม่ได้กันทั้งคู่ครับ เสมอมาทั้งห้านัดรวด ในราคาคู่นี้ครับให้ทางแมนยูต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่สามลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าแมนยูต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งคะแนนครับสำหรับเกมนี้ แต่ก็เป็นการเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ เกมนี้ก็น่าจะบุกใส่ทีมเยือนอย่างเชลซีตั้งแต่ต้นเกมครับ เพื่อจะเอาใจแฟนบอลของตัวเอง ด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นและฝีมือของกุนซืออิริกเทนฮาก คู่นี้โค้ชเฮียเชื่อว่าแมนยูเล่นในบ้านจะชนะทีมอย่างเชลซีได้อย่างสบายๆครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนยูครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่แมนยูจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเชลซีไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปนะครับ ก็เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมายอร์กา จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย เกมนี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เรียนราคาคู่นี้ครับให้ทีมเยือนบาเลนเซียต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่สองลูก มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านมายอร์กา ตอนนี้รั้งอันดับ สิบสอง ลงเล่นในลีกมาแล้ว สามสิบห้า นัด มีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ ยิงได้ สิบแปด ประตู เสีย สิบสอง ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนบาเลนเซียครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม ลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบห้า นัด มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สิบสี่ ประตู และเสีย ยี่สิบสี่ ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดูสถิติ head to head ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นมายอร์กาชนะ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นลาลีกาเมื่อต้นฤดูกาล บาเลนเซียเล่นในบ้านและแพ้กับเรอัลมายอร์กาไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านมายอร์กา สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในลาลีกาออกไปเยือนอัลเมเรีย และแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านครับ ชนะกาดิส หนึ่งศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนคิโรนาและแพ้มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับ เสมอบินเบา หนึ่ง หนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนแอตมาดริดและแพ้มาด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง สรุปผลงาน ห้า นัดหลังสุดของมายอร์กาก็ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด แต่ก็กินราคาแฮนดิแคปได้ สอง นัดครับ แล้วก็มีสกอร์สูงถึง สี่ นัด และต่ำ หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของมาเลเซียกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด มาเลเซียก็ชนะได้ถึง สี่ นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่บาเลเซียลงเล่นครับ ก็ลงเล่นในฟุตบอลลาลีกาสเปน บาเลเซียเปิดบ้านและชนะแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนเซลตาบิโก้และชนะมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านครับและเสมอบียาเรล หนึ่งหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนกาดิสและแพ้มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและชนะบายาโดลิด สองหนึ่ง สรุปผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบาเลนเซียก็ชนะมาได้ถึง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด แล้วก็กินราคาแฮนดิแคปได้ถึง สี่ นัดเลยครับ แล้วจบที่สกอร์สูง สาม นัด และต่ำไป สอง นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาเสมอ ราคานี้มายอร์กากินราคานี้มา สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม มาดูบาเลนเซียครับที่ราคาเสมอ ราคานี้บาเลนเซียไม่กินราคานี้เลยครับ เจ้าไป สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม สูงต่ำสองลูก เรือมายอร์กาโอเวอร์ หนึ่ง เกม เจ้าไป สาม เกม และ under หนึ่ง เกม สูงต่ำสองลูก บาเลนเซียก็โอเวอร์ไป สอง เกม และ under ไป สาม เกม มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้กัน เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมายอร์กาของกุนซือชาเวียอากิเล่ เกมนี้จะมาในระบบ ห้าสามสอง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา ห้า รายครับ ผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีมัตตายานาตาซิก มานู โมราเนส อีกคนหนึ่งก็เป็นอันโตนิโอ ลาไนโล สามคนนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้เป็นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับ ผู้รักษาประตูยังคงใช้เปแดกไลโควิด ปากหลังตัวกลาง สาม คนก็มีมาตินวาเจน เดนิสฮันซิคาดูดิส อีกคนหนึ่งเป็นโจเซ่โคเปเต้ แบ็กซ้ายเกมนี้ใช้ปาโบมาเฟโอ แบ็กขวาเป็นอันโตนิโอซานเชส มิดฟิลด์ตัวกลางสนาม สาม คนมีอีคังอิน ลงคุมเกมร่วมกับอีดิซูบาบ้า อีกคนหนึ่งใช้โรดิเกส ศูนย์หน้าคู่วันนี้ใช้อามัดดีเอดีอู จับคู่กับเวดัสมูริกิ มาดูทีมเยือนบาเลนเซียของกุนซือรูเบนบาราค่า เกมนี้จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาหนึ่งราย ก็คือมาร์กอสเดซูซ่า แล้วก็มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนอีกสองรายครับ ก็คืออิเลทอมากับยูนุสมุสซา ทั้งสองคนก็ลงเล่นในเกมนี้ไม่ได้เช่นกันครับ สำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้จีออจี้ มามาดาซิวิลี่ แผงหลัง สี่ คนวันนี้มีคอเรอา ลงเล่นเป็นแบ็คขวา คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเปาลิสตาจับคู่กับดีกาบี้ ส่วนแบ็คซ้ายเป็นโคเซ่กายา มิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้ชาวี กุเอล่าจับคู่กับนิโคลัส กอนซาเลส สามแนวรุกมีเดียโกโลเปส ซามูเอล ลีโน มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้โดมิงโกส อัลเมดา ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้จัสตินไคเวิร์ด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับของสองทีมที่อยู่กลางตาราง ทั้งคู่มีอันดับติดกันแต่มายอร์กามีคะแนนมากกว่าบาเลนเซียอยู่ สี่ คะแนน บาเลนเซียก็ยังไม่ปลอดภัยสักทีเดียวนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ เพราะมีแต้มนำทีมอันดับ สิบแปด อย่างเรอัลบายาโดลิด อยู่แค่ สอง คะแนน ส่วนมายอร์กาก็น่าจะอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วนะครับ ผลงานช่วงหลังของบาเลนเซียก็ทำผลงานได้ดีขึ้นมากเลยครับ โดยเฉพาะ ห้า เกมหลังสุดชนะได้ถึง สาม นัด แล้วก็ทำผลงานได้ดีในการเล่นเป็นทีมเยือนด้วยครับ สาม นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง สอง นัด มาเจอเจ้าบ้านอย่างมายอร์กาผลงานการเล่นในบ้าน สาม นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะมาได้ สอง นัดและเสมออีก หนึ่ง นัดสถิติ Head to Head ทั้งคู่เจอกันก็ค่อนข้างสูสีกันมากผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอด เรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนอย่างบาเลนเซียต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูก ถึงผลงานช่วงหลังของบาเลนเซียจะทำผลงานได้ดีขึ้นมามาก แต่มาเจอกับมายอร์กาที่เล่นในบ้านได้ดี ในฤดูกาลนี้ ก็น่าจะยากที่จะเอาชนะมายอร์กาในบ้านได้ง่ายๆครับ แต่คู่นี้มุมเสมอน่าจะออกได้กว้างที่สุด แต่ถ้าต้องเลือกนะครับ โค้ชเฮียยังเชื่อใจเจ้าบ้านอย่างมายอร์กา คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองมายอร์กาดีกว่าครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่เจ้าบ้านมายอร์กาจะเฉือนชนะบาเลนเซียไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการพบกันระหว่างโอซาซูน่าจะเปิดสนามเอลซาดาสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบา คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองครึ่ง เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนอย่างบิลเบาเป็นต่อปอปอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านโอซาซูน่า ตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ลงเล่นในลีกมาแล้ว สามสิบห้า นัด มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป เจ็ด ยิงได้ ยี่สิบ ประตู เสีย ยี่สิบ ประตู อัตราเวลียอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลการทีมเยือนอย่างแอดบินเบลครับ ตอนนี้รั้งอันดับ เจ็ด ลงเล่นในลีกมาแล้ว สามสิบห้า นัด มีอยู่ ห้าสิบ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไป หก ยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตู เสีย ยี่สิบห้า ประตู อัตราเวลียอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นโอซาซูน่าชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลโคปาเดเล แอดบินเบลเล่นในบ้านครับ และชนะโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของโอซาซูน่า โอซาซูน่าก็ชนะมาได้ สี่ นัด และแพ้ไป หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลลาลีกาสเปน โอซาซูน่าออกไปเยือนแอตมาดริดและแพ้มาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะอัลเมเรีย สามหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นก็แพ้เรอัลมาดริดในโคปาเดเรรอบชิง สอง ประตูต่อหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนบาร์เซโลนาและแพ้มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านและแพ้ให้กับเรอัลโซเซดัด สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโอซาซูน่าก็ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สี่ นัด แต่กินเรทราคาได้ถึง สาม นัด แล้วก็โอเวอร์ไป สาม นัดและอันเดอร์ สอง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแอตเลติกบิลเบากันบ้าง สิบ นัดหลังสุดแอตเลติกบิลเบาก็ชนะได้ถึง ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นครับก็เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนแอดบินเบลเล่นในบ้านและชนะเซลตาบิโก้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนบียารินและแพ้มา ห้าหนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านครับและแพ้เรอัลเบติสศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนมายอร์กาและเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับและแพ้ให้กับเซบีย่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปผลงานห้านัดหลังสุดของแอดบินเบาก็ชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัดแล้วก็กินราคาแฮนดิแคปได้เพียงแค่นัดเดียวสูงต่ำก็โอเวอร์ไปสามนัดและอันเดอร์สองนัดมาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาปอปอราคานี้โอซาซูน่ากินราคานี้มาสามเกมและเสียราคานี้ไปสองเกมมาดูทีมเยือนแอดบินเบาครับราคาปอปอแอดบินเบาก็กินราคานี้มาสามเกมและเสียราคานี้ไปสองเกมเช่นกันสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งโอซาซูน่าโอเวอร์สามเกมอันเดอร์ไปสองเกมสูงต่ำแอดบินเบาสองลูกควบสองลูกครึ่งบินเบาก็โอเวอร์มาสามเกมและอันเดอร์ไปสองเกมเช่นกัน มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้กันครับเริ่มที่เจ้าบ้านโอซาซูน่าของกุนซือจาโคบ้าอาราเซตเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาสองรายครับนาโชวีเดากับดาโก้บาซาเน็กสองคนนี้ยังไม่หายเจ็บครับและก็ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้สเวตผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้เอ็กเตอร์เฟอร์นันเดสแผงกองหลังสี่คนวันนี้มีฮวนคูดเล่นเป็นแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เป็นดาวิดกาเซียจับคู่กับอาริดานเฟอร์นันเดสแบ็กขวาเป็นรูเบนเพน่ามิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้ปาโบอีบานเนสลงคุมเกมรับร่วมกับลูคัสตอโลมาเซตสามประสานแนวแนวลุกวันนี้มีเอสซาโซลี่ลงทำเกมฝั่งขวาส่วนฝั่งซ้ายเกมนี้ใช้เอลิเก้บาจ้ามิดฟิลด์ตัวลุกเป็นโกเมสส่วนหน้าตัวเป้าเป็นอังเดมูดิเมียมาดูทีมเยือนอย่างแอตเลติกบินเบากันครับของกุนซือเอเนสโตวาวาเดเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาห้ารายครับผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีอินิโกมาติเนส ดาเนียลกาเซีย อีกคนหนึ่งเป็นอังเดสเออราล่าสามคนนี้ไม่สามารถช่วยทีมในนัดนี้ได้นะครับส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามผู้รักษาประตูยังใช้ยูไนซิมอนแผงแบ็กโฟร์สี่คนวันนี้มีออสการ์เดอร์มากอสเป็นแบ็กขวาแล้วให้ยูริเบซิเช่ลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้แอคตอร์ปาราเดสจับคู่กับแดนนี่วิเวียนมิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นโอริฮานซานเซตจับคู่กับมิเกลเบสกาสามแนวลุกวันนี้มีนิโก้วิลเลียมอยู่ทางขวาแล้วให้อาริฮันโดเบเลนแอร์ลงเล่นเป็นเกมลุกฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตัวลุกวันนี้ใช้อีกอร์มูเนียอินส่วนหน้าตัวเป้าเป็นอิกนากิวิลเลียมเกมนี้มาเจอกันครับของทั้งสองทีมที่อยู่กลางตารางโอซาซูน่าตอนนี้อยู่อันดับสิบมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนยังพอมีหวังลึกๆครับในการลุ้นพื้นที่ยุโรปส่วนแอดบินเบลครับตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดมีห้าสิบคะแนนก็มีหวังลุ้นพื้นที่ยุโรปเช่นกันครับเกมนี้มาเจอกันครับของทั้งสองทีมที่ทำผลงานช่วงหลังไม่ดีทั้งคู่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก็ชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียว สถิติที่เจอกันเป็นทางแอดบินเบาที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับเรทราคาคู่นี้ครับให้เป็นทางบินเบาต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นบอลที่ออกได้สามหน้าเลยครับแต่โค้ชเฮียยังเชื่อใจเจ้าบ้านครับว่าจะไม่แพ้ในเกมนี้ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโอซาซูน่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่โอซาซูน่าจะเปิดบ้านและเสมอทีมเยือนอย่างแอดบินเบาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสามคู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกับเพื่อนๆกันไปเพื่อนๆท่านไหนครับจะลงทุนตามคู่ที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้งสามคู่ครับเริ่มที่คู่แรกแมนยูเจอกับเชลซีเรทราคาคู่นี้เปิดที่แมนยูต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สามลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนยูครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่เรียมายอร์กาเปิดบ้านพบบาเลนเซียเรทราคาคู่นี้ให้เสมอบาเลนเซียสูงต่ำเปิดที่สองลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเจ้าบ้านเรียวมายอร์กาครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่สุดท้ายครับโอซาซูน่าเปิดบ้านพบแอตเลติกบินเบาเรทราคาเปิดที่แอตเลติกบินเบาต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโอซาซูน่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่สกอร์ต่ำเช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคู่ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดไปก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนครับต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ